วินาทีที่คนอุบลรอคอยนะคะ เครื่องบินลำแรก C130 นำรถยนต์พระที่นั่งมาถึงกองบิน 21 แล้วนะคะ รถที่นำมา 2 คันก็คือทะเบียนรถพระที่นั่ง 9004 และ 9002 ส่วนเครื่องบินพระที่นั่งรัชกาลที่ 10 กำลังเสด็จมา หน่วยบินเดโชชัยในพระองค์ 904 กองทัพอากาศ และรถยนต์พระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เลือกประทับนั้นนะคะ ก็คือเลขทะเบียน 9002 ค่ะ นี่ก็นำภาพมาฝากกันนะคะว่าในการลำเลียงนะคะ รถยนต์พระที่นั่งมาถึงอุบลราชธานีนะคะ ก็สมพระเกียรติอย่างมากนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าพวกเรานะคะมีความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ มีเทคโนโลยี มีบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ และเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ took zaa ก็ได้ไปรับเสด็จทั้งสองพระองค์นะคะ ประชาชนก็รอรับเสด็จทั้งสองข้างทางนะคะ ด้วยหัวใจที่มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้ร่วมพิธียกฉัตรนะคะ ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรของพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะทุกคน ก็หวังว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำ เพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกล ทรงเป็นห่วงสุขทุกประชา